เมื่อมั่งมีไปที่ไหนใครก็รัก เมื่อเสียหลักไปที่ไหนใครก็หนี เมื่อมั่งมีเอ่ยปากใครได้ทันที เมื่อไม่มีมองหาใครเขาก็เมิน สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะผมกับช่องเหรียญดีพิธีเด่นนะครับผม EP นี้จะพาไปพี่เพื่อนๆนะครับผมมาชมเกจินะครับจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็คือนะครับพระครูนิยุติพรหมจรรย์นะครับหรือว่าหลวงพ่อภูมิมีนะครับสาคโลอดีตเจ้าวาดวัดหลุมข้าวนะครับผม หลวงปู่ภูมิมีนะครับเป็นพระผู้ที่มีอัธยาศัยดีครับหลวงปู่ท่านบวชเณรและบวชเป็นพระสงฆ์ที่วัดสำโรงน้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับโดยมีอุปชาบาลนะครับผมเป็นพระอุปชา เมื่อหลวงปู่ยังดำรงขันอยู่นั้นนะท่านสนใจศึกษาพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ประชาชนคนลพบุรีนะครับต่างเคารพนับถือในปฏิปทาของท่านที่เสมอภาคเสมอไป และมีคุณงามความดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ความอนุเคราะห์กับญาติโยม อีกทั้งยังบำรุงการศึกษาพระสงฆ์สามเณรและยังเป็นต้นแบบให้พระภิกษุสงฆ์สามเณรได้ปฏิบัติตามแนวทางอันแห่งความเจริญในพุทธศาสนา และความสุขของสานิกชนนะครับ ผู้ที่ศรัทธาสืบไปชั่วกาลนานนะครับผม มาดูเหรียญของท่านกันนะครับเหรียญนะครับปี 19นะครับผมนะครับด้านหน้านะครับ เป็นนะครับรูปพระพุทธนะครับเขียนว่าหลวงพ่อหลุมข้าวนะครับขออนุญาตนะครับ นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับเป็นหลวงพ่อภูมิครึ่งองค์นะครับผมจีวรรถไหลนะครับ เหรียญนี้อยู่ในเลี่ยมนะครับอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับแต่ก็ดูความเป็นเหรียญแท้ได้คมชัดนะครับ สวยงามนะครับ ส่องดูสักหน่อยนะครับขออนุญาตนะครับ สำหรับประสบการณ์และวัตถุมงคลของท่านนะครับ เยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นฝาผ่านะไม่เป็นอะไร นะครับมีดปืนอะไรพวกนี้นะครับมีคนพบประสบการณ์มากมายนะครับผมลูกศิษย์ลูกหาท่านแล้วชาวบ้านนะครับผม ดูนะครับยันอย่างนี้ครับด้านบนนะครับ พระพุทธนะครับผมหลวงพ่อหลุมข้าวนะครับ หลวงพ่อวัดหลุมข้าว ขออนุญาตนะครับ ด้านหลังเนี่ยคมๆนะครับผม สึกไปหน่อยนะครับผมแต่ก็ดูได้นะครับผมวัดหลุมข้าวนะครับผม หลวงพ่อภูมิมีนะครับผมงานผูกพัทธสีมานะครับ9 มีนา 19นะครับผม อำเภอโคกสำโรงนะครับลพบุรีนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญดีที่เด่นอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อภูมิมีรุ่นนี้นะครับ ประสบการณ์เยอะแยะนะครับผม หนังสือเป็นแท่งสวยงามมากนะครับ นะครับผม ด้านหน้าเป็นพระพุทธนะครับ หลวงพ่อวัดหลุมข้าวนะครับผม นะครับถือว่าเป็นเหรียญดีอีกเหรียญนะครับผม ราคาเช่าหายังไม่แพงนะครับสำหรับที่จะต้องใช้พุทธคุณนะครับผม ไม่หนักคอแน่นอนนะครับผมสำหรับเหรียญของหลวงพ่อภูมิมีนะครับผม โอเคนะครับพี่ๆฝากติดตามนะครับผมว่า EP ต่อไปช่องเหรียญดีพิธีเด่นจะพาชมเกจิท่านไหนนะครับสำหรับ EP นี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับผม